มากันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่านักเรียนคิดว่าภาษาที่ใช้ในวงการธุรกิจควรเป็นข้อใด ภาษาที่ใช้ในวงการธุรกิจนะคะ ควรเป็นข้อใด กอไก่นะคะ ไปดูกอไก่กัน กอไก่เขาบอกว่าเอ็กซเรย์กับวัคซีน เอ็กซเรย์กับวัคซีน อันนี้เป็นวงการธุรกิจไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหม เอ็กซเรย์เป็นอะไรคะ เกี่ยวกับการเอ็กซเรย์ใช่ไหม เออ ก็ตามตัวนะคะ แปลว่ามันต้องอยู่ในวงการอะไรคะ วงการของแพทย์นั่นเองนะคะ ไม่ใช่วงการของธุรกิจแต่อย่างใดนะคะ ต่อมานะคะ ข้อขอไข่ลงทะเบียนกับหน่วยกิต ลงทะเบียนเราอาจจะเป็นได้หลายวงการ แต่ว่าพอมาดูคำว่าหน่วยกิตเนี่ย แปลว่ามันเป็นวงการอะไรคะ เกี่ยวกับการศึกษานั่นเองนะคะ หน่วยกิตไง น้ำหนักหน่วยกิตโน่นนี่นั่น แต่ละวิชาหน่วยกิตเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ต่อมาข้อคอควายหนี้เสียกับเช็ค เจอเช็คเข้าไปอันนี้ คิดว่ามันเป็นวงการธุรกิจไหมคะ อ่า เป็นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเช็คไงก็เขาแบบ คุ้นๆกันไหมคะว่าเซ็นชงเซ็นเช็คให้กันแล้วค่อยเอาไปเบิกประมาณนี้นะคะ แปลว่าอันเนี้ยเป็นวงการธุรกิจนะคะ ต่อมาข้ององู คอมพิวเตอร์กับเว็บไซต์นะคะ คอมพิวเตอร์กับเว็บไซต์ อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ วงการไหน วงการดิจิทัลหรือว่าวงการเกี่ยวกับเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราดูหมดแล้วว่าแต่ละคำอยู่ในวงการไหนบ้างนะคะ ทีนี้ข้อไหนคะที่มันเป็นวงการธุรกิจ ข้อ คอควายนั่นเองนะคะหนี้เสียกับเช็ค ต่อมาข้อที่สองนะคะ ข้อถามว่าข้อใดไม่ใช่ลักษณะของนิทานพื้นบ้านนะคะ ข้อใดที่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ลักษณะของนิทานพื้นบ้าน ชึบ ข้อแรกข้อกอไก่เขาบอกว่ามีลักษณะเป็นร้อยแก้ว นิทานพื้นบ้านมีลักษณะเป็นร้อยแก้วไหมคะ นี่นะคะเป็นลักษณะเป็นร้อยแก้วเลย เพราะว่า นิทานพื้นบ้านไม่เป็นร้อยกองนะคะ สังเกตกันก็จะเป็นประมาณว่าร้อยแก้วคืออะไรคะ ร้อยแก้วก็คือแบบไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เป็นบทความเป็นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นร้อยกองคือกลอน เพราะฉะนั้นอันนี้มีลักษณะเป็นร้อยแก้วถือว่าเป็นลักษณะของนิทานพื้นบ้านนะคะ ดังนั้นตัดทิ้งไป ต่อมาข้อขอไข่เขาบอกมุ่งเสนอข้อเท็จจริง มุ่งเสนอข้อเท็จจริง อันนี้ใช่ลักษณะของนิทานพื้นบ้านไหมคะ อันนี้นะคะมันไม่ใช่ลักษณะของนิทานพื้นพื้นบ้าน เพราะว่าอะไร เพราะว่าสำหรับนิทานพื้นบ้านแล้วนะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมีแบบ มีเพียงแบบข้อเท็จจริงนิดนึง หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับ ตำนานเข้ามานิดนึงนะคะ ซึ่งตำนานเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่านะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ ยังไม่ใช่ลักษณะของนิทานพื้นบ้านนะคะ ต่อมา ไปดูที่ข้อคอควายนะคะ ข้อคอควายเขาบอกไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้เล่า ไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้เล่า อันนี้เป็นลักษณะของนิทานพื้นบ้านใช่ไหมคะ ใช่นะคะ เพราะว่านิทานพื้นบ้านไงเขาก็เล่ากันมานานนะคะ เล่ากันมาแบบปากต่อปาก ก็เลยไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเล่าคนแรกนะคะ ต่อมาข้ององูนะคะ เป็นเรื่องที่เล่าด้วยถ้อยคำเล่ากันด้วยปากสืบต่อกันมา ถูกต้องไหมคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของนิทานพื้นบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นก็ตัดทิ้งไปเพราะว่า บอกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นิทานพื้นบ้านเขาจะเล่ากันแบบปากต่อปากก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มเล่าคนแรกนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบขอไข่นะคะ มุ่งเสนอข้อเท็จจริง ต่อมาข้อที่สามนะคะ อันนี้เขาพูดกันเขาบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วพี่กระแป๋งรับพระราชทานปริญญาบัตร แต่พวกเราติดสอบดังนั้นเราควรส่ง จุดๆๆไปให้พี่เขานะ เขาถามว่าควรเติมคำใดลงในช่องว่างจึงจะถูกต้องนะคะ คำ คำ ควรเติมคำไหนนะคะ ลงในไอ้ตรงนี้นะคะ ถึงจะถูกต้องมองไม่เห็น ถึงจะถูกต้องนะคะ ไปดูกันที่ข้อแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าบัตรเครดิต บัตรเครดิต คือพี่กระแป๋งเนี่ยเขารับปริญญาใช่ไหม แล้วทีนี้ไอ้พวกเนี้ย พวกเราที่เขาว่าเนี่ยติดสอบ ดังนั้นเขาควรส่งบัตรเครดิตไปให้พี่กระแป๋ง ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เราจะส่งบัตรเครดิตไปให้เขาทำไมนะคะ เขารับปริญญาแต่เราส่งบัตรเครดิตไปให้ อ่า ไม่ใช่แล้วนะคะ ต่อมาข้อขอไข่นะคะ เขาบอกว่าบัตรอวยพร อ่า เราควรส่งบัตรอวยพรไปให้พี่เขานะ ใช่ไหมคะ ใช่นะคะ เพราะว่ารับปริญญาไงก็ส่งบัตรอวยพรไป ในบัตรอวยพรก็อาจจะมีอวยพรว่าแบบเออขอให้นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น มันก็แสดงความยินดีไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาข้อคอควาย บัตรประชาชน บัตรประชาชน พี่กระแป๋งรับปริญญา น้องๆจะส่งบัตรประชาชนไปให้คุณพี่เขา ก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาบัตรเชิญ บัตรเชิญ เราจะส่งบัตรเชิญไปให้เขาทำไมนะคะ ดังนั้นก็ตัดทิ้งไป ดังนั้นข้อที่ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะ บัตรอวยพร ต่อมาข้อที่สี่นะคะ ข้อใดไม่ใช่การอ่านเพื่อจุดประสงค์เฉพาะแต่ละครั้ง ข้อใดที่ไม่ใช่การอ่านเพื่อจุดประสงค์เฉพาะแต่ละครั้ง หมายความว่าไงก็คือการอ่านแบบ อ่านเพื่อจุดประสงค์เฉพาะแต่ละครั้งคืออ่านครั้งเดียวนะคะ อ่านแค่ครั้งเดียวเพื่อแบบว่าเราอยากรู้อันเนี้ยเราก็ไปอ่านแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็จะไม่กลับมาอ่านอีก หรือว่านานๆทีค่อยกลับมาอ่านอีกประมาณนี้นะคะ แต่เขาถามหาข้อที่ไม่ใช่นะคะ นั่นก็แปลว่าเราจะอ่านอีกหลายครั้งก็ได้นะคะ เจ้าสิ่งนี้นะ ไปดูข้อกอไก่กันเลยนะคะกอไก่เขาบอกการอ่านเรื่องสั้น การอ่านเรื่องสั้น อันนี้เป็นการอ่านเพื่อจุด จุดประสงค์เฉพาะแต่ละครั้งไหมคะ ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าอ่านเรื่องสั้นเราจะอ่านกี่รอบก็ได้ จะอ่าน วันละหลายรอบก็ได้นะคะ ไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์เฉพาะแต่ละครั้งว่าแบบเราอยากอ่านเรื่องนี้เราอ่านแค่รอบเดียวจบไม่ใช่นะคะ บางทีประทับใจไงก็เลยกลับมาอ่านอีกนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ เป็นคำตอบของเราได้ไหมเป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้วงไว้ก่อน ต่อมาข้อขอไข่นะคะ ข้อขอไข่เขาบอกว่าการอ่านสมุดโทรศัพท์หน้าเหลือง สมุดโทรศัพท์หน้าเหลืองเป็นไง เดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้นะคะ สำหรับการอ่านสมุดโทรศัพท์หน้าเหลืองนั้น เขาก็จะมีไว้สำหรับนะคะ เราเนี่ยก็จะไว้แบบว่าจดเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ยงที่อยู่เขานะคะ เหมือนเป็นบันทึกไว้นั่นแหละนะคะ ทีนี้เราก็เพื่อเราจะโทรหานายกอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มาเปิดหาเบอร์โทรของนายกนะคะ อีกทั้งยังรวมเบอร์โทรแบบ สถานที่สำคัญสำคัญไว้ด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นการอ่านเพื่อจุดประสงค์เฉพาะแต่ละครั้งไหมคะ เป็นนะคะ เพราะว่ายังไง สมมุติเราอยากโทรหานายกใช่ไหมคะ บอกไปแล้วเมื่อกี้ก็คือ เราก็ค่อยมาเปิดหาไง เราก็ไม่ เวลาว่างๆเราก็จะไม่มาแบบเออเปิดดูนายกเบอร์อะไรนายขอเบอร์อะไรไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเขาอ่านเพื่อจุดประสงค์เฉพาะแต่ละครั้งแน่นอน ต่อมาข้อคอควายการอ่านป้ายโฆษณา อ่านป้ายโฆษณาอันนี้เป็นจุดประสงค์แต่ละครั้งไหมคะแบบ ครั้งหนึ่งค่อยอ่านอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่นะคะก็คือเราจะไป เดินไปอ่านป้ายโฆษณากลับมาอ่านอีกเดินไปเดินมากลับไปกลับมาเพื่ออ่านก็ไม่ใช่นะคะ อ่านครั้งเดียวก็คือจบไปเลยนะคะ ต่อมาข้ององูการอ่านฉลากยา ใช่ไหมคะ ใช่นะคะ เป็นการอ่านเพื่อจุดประสงค์แต่ละครั้งนะคะ ก็คือจะใช้ยานี้แหละ เออ แล้วก็อ่านไว้แล้วทีนี้เราก็จะจำได้นะคะ สมมุติเราใช้ยาพาราเซตามอลนะคะ เราก็อ่านว่าใช้ยังไงใช้ยังไงนะคะ ครั้งต่อมาเราก็ไม่ต้องอ่านแล้วก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อที่ไม่ใช่การอ่านเพื่อจุดประสงค์เฉพาะแต่ละครั้งก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะ การอ่านเรื่องสั้น ต่อมานะคะ ข้อที่ห้า เขาบอกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มล่าสุดกำลังจะวางตลาดดีใจจังจะได้อ่านอีกแล้ว เขาบอกว่านักเรียนคิดว่าเป็นการอ่านแบบใดนะคะ เป็นการอ่านแบบใด ทีนี้เราก็ขึ้นไปดูชื่อหนังสือใหม่นะคะ นั่นก็คือ แฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองนะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์คืออะไรคะ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็คือนิยายใช่ไหมคะ นิยายเกี่ยวกับโลกเวทมนต์นั่นเอง เป็นนิยายแนวแฟนตาซีนั่นเองนะคะ พอเห็นชื่อว่ามันเป็นหนังสือประเภทนิยายใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันควรเป็นการอ่านแบบไหนคะ การอ่านเพื่อความบันเทิงนั่นเองนะคะ ข้อขอไข่แต่ว่าเราไปดูกันก่อนว่าข้อขอไข่คอควายและงองูเนี่ยมันเป็นการอ่านเพื่ออะไรนะคะ ขอไข่เขาบอกว่า แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยจะเป็นการอ่านเพื่อทราบข่าวสาร เราจะอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เพื่อทราบข่าวสารใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าจะอ่านเพื่อทราบข่าวสารควรเป็นอะไรคะ หนังสือพงหนังสือพิมพ์ประมาณนี้นะคะ ต่อมาข้อคอควายการอ่านเพื่อทราบความคิด การอ่านเพื่อทราบความคิด อันนี้อาจจะเป็นแบบว่า สำหรับการอ่านเพื่อทราบความคิดนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าแนวการอ่านแบบอ่านความคิดของความคิดเห็นคนอื่น หรือว่าอ่านว่าเขาอาจจะเขียนวิจารณ์เรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ เราก็ไปอ่านนะคะว่าเขาคิดยังไงกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ก็คือการอ่านเพื่อทราบความคิดนั่นเอง ต่อมานะคะ การอ่านเพื่อหาความรู้ เราจะอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เพื่อหาความรู้ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราก็จะอ่านแบบหนังสือ เช่นรามเกียรติ์อย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับนิทานนิทานต่างๆนะคะ วรรณคดี วรรณกรรมต่างๆนะคะ อันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นนิยายไง ถือว่าเป็น แบบว่าการอ่านเพื่อความบันเทิงในข้อกอไก่นั่นเองนะคะ และต่อมานะคะ ข้อที่หกเขาบอกว่าพจนานุกรมนักเรียนเนี่ยควรเป็นหนังสือประเภทไหนนะคะ ควรเป็นหนังสือประเภทไหน ข้อกอไก่เขาบอกว่าหนังสือทางวิชาการ พจนานุกรมเป็นหนังสือทางวิชาการไหมคะ ไม่ใช่นะคะ หนังสือทางวิชาการเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่า เป็นบทความวิชาการนั่นแหละนะคะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้ว ก็อาจจะมีแบบเป็นพวกวิทยานิพนธ์นะคะ อาจจะเขียนโดยด็อกตงด็อกเตอร์นักวิชาการต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตัวอย่างของหนังสือทางวิชาการนะคะ ต่อมานะคะ หนังสืออ้างอิง เขาบอกว่าพจนานุกรมนักเรียนเนี่ยเป็นหนังสืออ้างอิง ถูกไหม ถูกนะคะ สำหรับ หนังสืออ้างอิงทำไมถึงถูก เพราะว่าเราใช้พจนานุกรมทำอะไรคะ หาคำศัพท์ใช่ไหม เพื่อความแน่ใจว่าแบบเราเขียนถูกไหม ทีนี้พอมีคนมาถามว่า เอ้ย เอามาจากไหน ทำไมเขียนไม่เหมือนฉัน เราก็จะสามารถอ้างอิงได้ไงว่าเราเอามาจากพจนานุกรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ หรือว่าเราใช้ในการทำรายงานก็ได้นะคะ เราก็จะอ้างอ้างอิงไงข้างหลัง ว่าเอามาจากหนังสือเล่มนี้นะ เขียนตรงนี้นะนั่นนี่นู่นนะคะ ต่อมาข้อคอควาย บันเทิงคดี พจนานุกรมนักเรียนเป็นบันเทิงคดี ถูกไหมคะ ไม่ถูกใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบันเทิงคดีเนี่ยเขาเป็นเรื่องที่มันแต่งขึ้นนะคะ โดยเขามุ่งให้ความบันเทิงสำหรับผู้อ่านนะคะ สำหรับเราเนี่ยแหละ โดยเรียบเรียงจากการผสมกันระหว่างประสบการณ์จินตนาการแล้วก็ทฤษฎีนั่นเองนะคะ ดังนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพจนานุกรมนักเรียนเลยก็ตัดทิ้งไปนะคะ ต่อมาข้ององูตำรา ตำราหนังสืออะไรบ้างคะที่จะอยู่ในประเภทของตำรา ตำราก็ตามตัวเลยค่ะ ก็พวกหนังสือเรียนใช่ไหม ตำรายงตำรายา อันนี้ก็จัดเป็นตำราได้นะคะ ดังนั้นพจนานุกรมนักเรียนนะคะ จัดเป็นหนังสืออะไรคะ หนังสืออ้างอิงนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่เจ็ด เขาบอกว่าหนังสือที่แต่งเป็นความเรียงสละสลวย แล้วก็ไม่มีลักษณะบังคับในการแต่งเป็นคำจำกัดความของ ข้อใดนะคะ ของข้อใดเป็นคำจำกัดความของข้อใดก็คือมันเป็นแบบ ไอเนี้ยมันเป็นข้อไหนนะคะ <laughs> เอาง่ายๆเขาบอกว่าเป็นหนังสือที่แต่งเป็นความเรียงนะคะ ความเรียงก็คือ จะเป็นยังไงคะ มันก็คือร้อยแก้วธรรมดานั่นเองนะคะ ความเรียงเนี่ยแหละก็ไหลไปเรื่อยๆในหลายเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ว่าเขียนแบบเป็นร้อยแก้วนะคะ จะสละสลวยด้วยนะคะเขาบอกร้อยแล้วคืออะไรร้อยแก้วนะคะ แล้วก็มีแบบว่าสละสลวยสละสลวยนี้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วเขาก็บอกอีกว่าไม่มีลักษณะบังคับในการแต่งนะคะ หมายความว่าคุณจะแต่งยังไงก็ได้นะคะ ขอให้มันเป็นความเรียงแล้วก็สละสลวยนั่นเองนะคะ ไม่มีลักษณะบังคับด้วย ข้อกอไก่นะคะ ไปดูกันเลย ข้อกอไก่เขาบอกว่าเป็นกาบห่อโคลง กาบห่อโคลงใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ กาบห่อโคลงเนี่ยเขาเป็นอะไร เขาเป็นบทร้อยกรองแล้วเขามีลักษณะบังคับไหม เขามีลักษณะบังคับนะ ดังนั้นข้อนี้ก็กาทิ้งไปนะคะ และต่อมาข้อขอไข่นะคะ อ่านว่าอะไรคะ กลบทนั่นเองนะคะ เจ้ากลบทคืออะไร เขาบอกว่ากลบทเนี่ยคือคำประพันธ์นะคะ ที่ฉันทลักษณ์เนี่ยบังคับให้ใช้คำหรือว่าสัมผัส มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปตามรูปแบบของการบัญญัตินะคะ โอเค แปลว่าเอาง่ายๆคือเป็นคำประพันธ์ แปลว่ามันต้องเป็นอะไรคะ เป็นร้อยกรอง เพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งไปนะคะ อันไหนที่เป็นร้อยกรอง อันนี้เขาบอกข้อขอควายต่อมา เป็นคำจำกัดความของร้อยกรอง ถูกไหม ไม่ถูกนะคะ ก็คือร้อยกรองเนี่ยเขาจะมีลักษณะบังคับในการแต่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าไม่มีลักษณะบังคับในการแต่ง ดังนั้นก็ต้องกาทิ้งไป เหลืออยู่ข้อเดียวก็คือร้อยแก้ว ข้อนี้ถูกไหมคะ ถูกนะคะ ก็บอกแล้วเป็นความเรียง ความเรียงก็คือร้อยแก้ว แถมร้อยแก้วก็ยังไม่มีลักษณะบังคับในการแต่งอีกด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่แปด เขาบอกว่าสระในข้อใดเรียงถูกต้องตามพจนานุกรม สระในข้อใดเรียงถูกต้องตามพจนานุกรมนะคะ พจนานุกรมเนี่ยเขาจะมีการเรียงสระที่มันไม่เหมือนกับการที่เราท่องนะคะ เราอาจจะท่องอาอาอีอีอืออืออูอูเอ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 อะไรประมาณนี้นะคะ แต่พจนานุกรมเนี่ยเขาจะไม่เรียงอย่างนี้นะคะ เขาจะเรียงยังไงเดี๋ยวเขียนให้ดูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการเรียงสระตามพจนานุกรมเลยนะคะ เขาจะไม่เรียงแบบที่เราท่องใช่ไหมบอกไปแล้ว เขาก็จะเรียงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสระอา อันนี้เป็นไม้หันอากาศมาเป็นสระอวสระอา สระอัม สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอก่อนนะคะ ค่อยมาสระเอ สระเอ มาสระเอ จากนั้นก็มาสระเอา มาสระเอาก็มาสระอนะคะ แล้วก็มาเป็นตัวนี้นะคะ สระเอกับตัวสระอี แล้วก็มาสระเอกับตัวสระอี แล้วก็มาเป็นสระเอบวกสระอี แล้วก็บวกตัวสระอะอีกนะคะ แล้วก็ยังไม่จบ แล้วก็ยังมีสระเอบวกกับสระอือ ยังไม่จบอีกค่ะ ยังมีสระเอ สระอือ แล้วก็สระอะ แล้วก็ตัวต่อมาคือสระแอ สระแอ แล้วก็มาสระแอะนะคะ จากนั้นค่อยเป็นสระโอ สระโอ แล้วก็สระไอไม้ม้วน แล้วก็สระไอไม้มลายนั่นเองนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนั่นเอง ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าข้อไหนที่เขาเรียงถูกต้องนะคะ ข้อแรกข้อกอไก่ ข้อกอไก่เขามีสระอะอะสระอะมาสระอัวแล้วก็มาสระเอแล้วก็มาสระเอเอ้ยสระเอียมาสระเอียถูกไหมคะ อะไปอัว อ่ะดูใหม่นะคะอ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 ะขึ้นมาตัวแรกถูกนะคะแล้วก็มาสระอัวถูกไหมคะสระอัวสระอัวกับสระอัวใช่นะคะอะแล้วมาอัวถูกเรียงมาถูกแล้วแล้วก็มาสระเอะอะอัวแล้วมาเอะโอเคนะคะโอเคแล้วแล้วก็มาสระเอียสระเอียจะเป็นตัวไหนจะเป็นตัวนี้นะคะสำหรับสระเอียถูกไหมคะเรียงถูกไหมเรียงถูกนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มีสิทธิ์ถูกดังนั้นก็วงไว้ก่อนนะคะ ต่อมาไปดูข้อขอไข่กันข้อขอไข่เขาบอกสระแอก่อนเลยสระแออยู่ไหนสระแออยู่นี่นะคะสระแออยู่ไกลๆเลย แล้วทีนี้บอกสระแอก่อนอะสระแอก่อนแล้วไปเรียงไงต่อคะมาสระไอไม้มาลายสระไอไม้มาลายโอเคแล้วทีนี้เขากลับไปสระเอาเอ้ยกลับไปสระออ่ะทีนี้เขากลับไปที่สระอถือว่าเรียงถูกต้องไหมเรียงไม่ถูกต้องนะคะถ้าเรียงที่ถูกต้องเขาควรเรียงใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมไม่ใช่กลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ ต่อมาข้อคอควายเขาบอกเริ่มที่สระอาเลย สระอาแล้วเขาก็บอกว่าไปสระ สระอาแล้วมาสระอุสระอุแล้วกลับไปที่สระอิแล้วค่อยมาที่สระอึอีกทีหนึ่งถูกไหมคะไม่ถูกใช่ไหมเออไม่ถูกก็กาทิ้งไปต่อมาข้ององู งองูเขาบอกสระเอเริ่มสระเอต่อไปสระ เอาสระเอาแล้วมาสระอูเอเอาแล้วกลับมาที่อูเพราะฉะนั้นไม่ถูกต้องแน่นอนนะคะไม่ได้เรียงเลย ตัดทิ้งไปนะคะดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะอะอัวเอเอียนะคะ โอเคค่ะต่อมานะคะเรามาดูกันที่ข้อเก้านะคะข้อเก้าเขาบอกจากบทอาขยานของนักเรียนต่อไปนี้ควรเติมคำใดลงในช่องว่างจึงจะถูกต้อง บทอาขยานที่เขามานะคะเขาบอกว่าเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะจุดๆๆเหมือนหนึ่งจุดๆๆมีดีที่แววขน บทอาขยานนี้คุ้นๆกันไหมคะเอ้าคุ้นๆนะคะนั่นก็คือบทเป็นมนุษย์หรือเป็นคนนั่นเองนะคะมันจะท่องว่าอะไรเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะ ใจสูงนั่นเองนะคะเหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขนอ่ะเป็นได้เพราะ ใจสูงเหมือนหนึ่ง ยูงมีดีที่แววขนข้อไหนคะข้อ ข้ององูนั่นเองนะคะใจสูงกับคำว่ายูงนะคะอันนี้คือข้อที่ถูกต้องนะคะข้ออื่นไม่ถูกนะใจก่อนถ้าสมมุติเอาใจก่อนนะคะสมมุติเราใส่เป็นใจก่อน อ่า อ่ะลบอันนี้ออกไปก่อน สมมุติเราใส่เป็นใจก่อนไปนะคะใจก่อนซึ่งมันไม่ถูกอยู่แล้วแหละอ่ะลองใส่ให้ดูก่อนใจก่อนกับคำว่ากากามันถูกไหมมันไม่ถูกนะคะก่อนมันไม่สัมผัสกับคำว่ากานะคะมันคนละเรื่องกันเลยนะคะต่อมาใจดีล่ะใจดีใจดี กับ ไก่ใช่ไหมคะไก่สัมผัสกับดีไหมไม่นะคะก็ลบทิ้งไปไม่เกี่ยวนะคะต่อมาใจรัก เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจรักรักที่จะเป็นมนุษย์ก็เลยได้เป็นอย่างนี้เหรอก็ไม่ใช่นะคะแล้วเหมือนหนึ่งนกเหมือนหนึ่งนกมีดีที่แววขนแล้วรักกับนกสัมผัสกันไหมก็ไม่เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นก็ตัดทิ้งนะคะง่ายๆเลยหรือว่า ใครจำได้ก็สามารถกาได้เลยนะคะสำหรับข้อนี้เนาะ ตอบได้แล้วนะคะข้องูนะคะไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะข้อที่สิบเรายังอยู่กับเป็นมนุษย์หรือเป็นคนนะคะอันนี้เขาเอาวรรคใจสะอาดใจสว่างใจสงบมานะคะถ้ามีครบควรเรียกเรียกอะไรคะบทอาขยานนี้ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สานั่นเองนะคะมนุษย์สา ข้อไหนคะข้อคอควายนั่นเองนะคะอ่าถ้ามีครบเติมให้เขาหน่อยควรเรียกมนุษย์ สา นะคะ โอเคถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้เจอกันใหม่นะคะ